เรียบร้อยเก็บ
แตก
แตกหนึ่งไหนมารับหน่อย เห็นไหม แก้ว แจมวะ เอาละฮะกลับสวัสดีทุกๆคนนะครับและนี่ก็คือเกม GTA V ออนไลน์นะฮะวันนี้ผมก็มาเกิดใน เรือดำน้ำที่ผมได้ซื้อมาตั้งแต่ใน อี พี ที่แล้วมันก็ค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารบานตะไทยกันเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจอะไรเดี๋ยวโปรดติดตามรับชมกันได้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมต้องอาหาเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรนี้ก่อน เออสักครู่นะตรงไหนเดี๋ยว ใส่สูทใส่สูทเพื่อไปทำภารกิจว่าจะใส่สูทขาวเพราะรอบที่แล้วใส่ใส่แจ็คเก็ตดำเราจะทำภารกิจแบบโชกเลือดเปื้อนเลือดเลือดแบบเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยนี่วันนี้เรามาในธีมขาวเหมือนแบบอะไรวะนักฆ่าเราจะมาในธีมขาวขาวทั้งชุดขาวยันถุงมือเชิญครับท่านนี้ครับท่านนี้ครับ
เอาไป
เชิญเลยครับเอาชิดซ้ายเลยครับชิดซ้ายเลยครับชิดซ้ายเลยชิดซ้ายเลย โอเคครับเปิดอย่างกับพนักงานเก็บรถอีก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เจอนาฬิกา
แฮ่เอาหมดเอาหมดทุกวันนี้ห้าบาทสิบบาทกูเอาหมด ไป mark เลยอันไหน
ลงสไลด์ลงเลยเลย
เอาลงทำไม
มาร์กเลยนะพี่
อ้าวเจอแล้วหนึ่งตัว
เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ใกล้สุดเลย อ้าว เรียบร้อยเก็บ
แตก
แตกหนึ่ง ลาก่อยฮะ โอ้โห ตำรวจมันจ้องจะเล่นมึงอยู่
สุดยอดติดหมอโทห่อใส่ไข่
เลี้ยวยังปัดเลยอ่ะโอ้โหเรียบร้อยล้อหลังไอ้แจม
ไปเลยไปเลย
หารถด่วนหารถด่วน <laughs> รั่วแล้วรั่วแล้ว
อยู่จอดอยู่จอดอยู่จอดอยู่
โอ้โหไหนวะ โอ้โห ไอ้แจม <laughs> ไอ้แจมโดนยิง <laughs> ไอ้แจมตายเหรอ
ตายพี่
ชิบหายแล้วเฮีย
เดี๋ยวผมหารถให้เดี๋ยวผมหารถให้
อยู่กลางถนนครับอยู่กลางถนนครับ
ขึ้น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 
เดี๋ยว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  เอาวิ่งไปไหนแล้วเดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยวิ่งไปไหนก่อน เอาไอ้แจมไปใส่กระตก
ขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆขึ้นเร็ว
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่โอ้เลือดเต็มตัวกันแล้วไอ้เหี้ย ปุ่ม เหลือกี่ไม้เอ่ยเหลือสองไม้กว่าใช่ไหม เบาๆนะแจมตรงนี้ทาง ภูเขากินคน ตอนนี้อ่าสตุ๊ดการ์ดกำลังใช้สมาธิในการขับรถนะฮะ <laughs> ที่เงียบที่ที่เงียบๆไม่ใช่อะไรนะคือใช้ใช้สมาธิอยู่
ฮ่าฮ่า กำลังใช้สมาธิอยู่ครับ
กำลังใช้สมาธิอยู่ ชน อุ้ย อ้าวชิบหาย
รถพร้อมว่ะ รถพร้อมรถพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้ห่ำเดี๋ยวกูขับเองเดี๋ยวกูขับเอง
ไปแล้ว
มึงงัดมามึงงัดมา สะดวกอะไรทีเนี้ย ไม่ดีนะเราเปิด invite only ไม่งั้นภารกิจมึงลำบากแน่ถ้าเจอพระเจ้า
แป๊บนึงนะพี่ฝนตกเก็บผ้าก่อน
เออ ฝนตกแล้วเก็บผ้า แต่เราซักผ้าแล้วยังไม่ได้ตากเลย ว้ายเหี้ย เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอาไปตกน้ำอ่ะ
รถตกน้ำไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเสกเดี๋ยวเสกรถก่อนแป๊บนึง
เสกมาเสกมาเสกมา อ๋อบังเกอร์เหรอ เสียงรถเสียงรถเสียงรถไอ้เกือบเกือบชน ไปแล้วแล้ว Honda Jazz ก็มาอันนี้ Honda Jazz รุ่นอะไรครับ
รุ่นเก่า
รุ่นเก่าใช่ไหม โอเคกูจะไม่ดิฟทางแบบนี้ไอ้เหี้ยอันตราย เรามาเพื่อทำภารกิจนี้โดยเฉพาะ
ยอดท่านสุลต่าน
สุลต่านไอ้เหี้ยเพื่อนกูก็บอกกูคือสุลต่านมึงก็บอกคือกูกูคือสุลต่านอีกแหละ สุลต่านมันคือ
สุลต่านซีโอโอไมคอน
สุ สุลต่านมันคืออะไร
พระเจ้า
เหี้ย เหี้ย อยู่เฉยๆไม่ได้สัตว์ ไหนมารับหน่อย เห็นไหม แจ๋ว มึงดูสภาพกูโอ้ยไอ้แจมชนกูขาหัก
เอา
อีกแล้วมึงชนกูอีกแล้วไป โอ้โหเลือดเต็มตัวเลย
เอาได้เปล่า
เข้าไม่ได้
ซื้อเลย
เข้าไม่ได้สัตว์เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง มึงใจเย็นเดี๋ยว เดี๋ยวกูราดน้ำมันกัน แป๊บหนึ่ง ราดก่อน ล้อสอง
ยัง
อย่านะอีกล้อนึงอีกล้อนึง เอายิงเลย ติดไหม ยิงยิงน้ำมันดิแจมยิงน้ำมันดิ
เอา
ยิงน้ำมัน
กระจุยเลย
อุ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยแจมคนติดไฟ ไอ้แจมเฮ้ยเดี๋ยวเอาน้ำดับก่อนเอาน้ำดับก่อน ไอ้เหี้ยนี่น้ำมันไม่ใช่ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย พากันเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคเราจะอยู่เงียบๆนี่ อ่าสวัสดีครับคุณสตุตการ์ด
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับอันนี้คุณทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อดื่มไวน์ครับ
อ๋อดื่มไวน์นะอ่าถ้าคุณอยากอ่าสดใสเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ผมแนะนำนะฮะตรงนั้นได้เลยนะครับตรงนั้นก็จะมีอ่าเป็นบ้องอยู่นะฮะ
อ๋อ มันมันมันต้องดื่มไวน์ให้เข้าปากก่อนครับ
ต้องดื่มไวน์ก่อนใช่ไหมฮะแล้วตรงนั้นก็มีวิสกี้นะฮะอ่าคุณพยายามอย่าดื่มเยอะนะครับคุณสตุตการ์ด
ใช่ครับผม ครับผม ครับ
คุณอยากรับบริการอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวผมโทรเรียกเด็กๆให้เข้ามาก็ได้นะครับผมตอนนี้น้องกำลังว่างนะฮะเดี๋ยวผมดูเบอร์ก่อนว่าน้องอยู่หรือเปล่า อ๋อก็จะเป็นน้องชีต้านะฮะน้องเสือนะฮะ เดี๋ยวผมจะเชิญน้องชีต้าเข้ามาให้คุณแล้วกันนะครับผม สักครู่นะครับผมอ่าโทรศัพท์อยู่ครับ
ครับครับ ครับ
You want another?
อ่า เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวกรุณาอ่าคุณเชิญนั่งรอแล้วก็นั่งดึงรอสักครู่นะครับเดี๋ยวอ่า
ได้ครับ
น้องกำลังมานะฮะเดี๋ยวจะมา entertain ให้คุณนะครับผม
ได้
อ่าอ่าเชิญ พบกับความผาสุกณตอนนี้ได้เลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณสตุตการ์ด โอ้โหอาการโอ้โหไอสำลักไหวไหมครับเนี่ย
ยอดครับ
แค่ดึงทีแรกก็เอ่อ อ้าวน้องมาแล้วครับน้องมาแล้ว เดี๋ยวผมไปเปิดประตูรับน้องก่อนนะครับ อ่าเชิญครับ What the fuck? โอ้โหแจม แจมบ้า
ว้าว
นั่งรอเลยนั่งรอเลย นั่งรอเลยนั่งรอตรงนั้นเลย อ่า
นั่งไม่ได้วะ
อ่าเดี๋ยวเชิญน้องชีต้า น้องชีต้าเดี๋ยวบริการอ่าให้กับ อ่า มือขวาของซี
You want me to get all naked for you?
อี โอ ผม ห น่อยนะครับผม
You want a special dance with me, honey?
นั่งได้ไหมแจม เปิดเพลงมันต้องเปิดเพลง เฮ้ยเนี่ยมึงมานั่งตรงนี้เนี่ยโซฟาเนี่ย เดินง่วนกันเลย
Shall we go somewhere private so I can grind on your knee?
เอ อ เออ
โอ้ มา โอ้ my god
อ่าตอนนี้ก็ ขอให้คุณสตุตการ์ดเพลิดเพลินกับน้องชีต้านะครับผม
อ๋อพิซซ่านี่ใช้ได้จริงๆนะเนี่ย
ใช้ได้ไหมครับอ่าเด็กๆคนนี้ใช้ได้ไหมครับอ๋อใช้ได้เนาะ
ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย
อืม งานดีไหมครับผม
งานดีครับงานดี
อ๋อเดี๋ยวผมขออ่าขอสักหนึ่งปรื๊ดก่อนนะฮะ หลังจากทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อย โอ้ my god
อ่ะ
You man enough for another?
หมดแล้ว
จะต่อยไหมครับ ต่อยได้
ต่อต่อต่อ
อ่าขอวิสกี้สักหน่อย อือหือเขียวพร่าตาผ้ามองไปทางไหนก็เป็นแต่สีเขียว เป็นไงแจม
ยอด
<laughs> ชอบไหม
ชอบ นี่แหละความฝันความฝันของสตุ๊ตการ์ด
และนี่ก็คือความฝันที่เขาได้คุยไปตั้งแต่ต้นคลิปนะใช่ไหม
ใช่
เนี่ยทุกคนดูเพื่อเป็นสักขีพยาน
ขึ้นรถก่อนพี่
โอเคโอเค มา